สวัสดีครับวันนี้เป็นเหตุการณ์สดๆของคุณครูสาธิตทุกคนนะครับวันนี้เริ่มจากผอนะครับผอมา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 ท่านดำเนินมาชุมนุมใช่ไหมผอจัดเต็มเลยไหมครับเป่าเลยครับเป่าเลยเป่าเลยครับพี่ครับ นี่คือหลักฐาน นี่คือนี่คือจริงครูสาธิตนะครับ โอ้โหเป่าไม่หยุดจริงๆนี่ส่วนคนนี้นะครับนี่คือแกนนำตัวหลักของเราเช่นกัน ก็คือครูนี้เนี่ย มีมีการแจกน้ำด้วยวันนี้
ไม่เคยมีนัก
นี่ครับโอ้
ชุดไหนในประวัติศาสตร์การเมืองของ
วันนี้เรารายงานต่อเลยครับ นี่ครับ
เมืองพี่น้องทั้งหลายผม
โอ้โห เยอะมากครับ โอ้โห โอ้ เป่ากันแบบสุดๆเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยก็ยอม อย่า มีเสื้อเหลืองนะครับเสื้อเหลืองนั่งนิ่งครับมีเสื้อเหลือง
ผมหลายทีว่าพี่ครับ
วันนี้รายงานแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ